เหตุผลที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าครับ ของคุณวินเรียววารินนะครับ เป็นหนังสือที่รวบรวมบทความของคุณวินเรียววารินนะครับ เข้าใจว่ามาจาก Line Today ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ของปี 62 ถึง 63 <coughs> ครับ ก็เช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมานำหยิบบางข้อความที่ผมชื่นชอบในเล่มนี้นะครับ บางส่วนนะครับ มาบอกกับคุณผู้ฟังเพื่อคุณผู้ฟังจะได้ตัดสินใจนะครับ ว่าจะไปซื้อเล่มนี้ดีไหมนะครับ แต่เล่มนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ชอบ อ่านอะไรสั้นๆนะครับ เพราะว่าเขาจะมี ส่วนใหญ่นะครับ ต่อหัวข้อหนึ่งก็ไม่เกิน3หน้าครับ ก็อ่านได้เพลินๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับ ความสุขแล้วก็เหตุผลของการมีชีวิตนะครับ ก็ ยกเรื่องแรกเลยแล้วกันนะครับ ที่ผมชอบนะครับ ก็เดี๋ยวเมื่อกี้นะครับแป๊บนึง เขาพูดถึงความสุขเย็นนะครับ เขาบอกว่าคนส่วนมากเนี่ยโยงความสุขกับวัตถุนิยม เช่น มีบ้านใหญ่แล้วจะมีความสุข มีรถหรูแล้วจะมีความสุข มีเครื่องประดับแพงๆ หรือมีคนรักแล้วก็จะมีความสุข มันก็ไม่ผิดครับ แต่ก็ไม่ถูกทั้งหมด เพราะความสุขเนี่ยอยู่ในใจของเรา ไม่ใช่ในบ้านรถยนต์เครื่องประดับ บ้านรถยนต์และวัตถุอื่นๆ ไม่ใช่กัญชา มันไม่มีโมเลกุลที่สูดเข้าไปแล้วทำให้เรามีความสุข การที่เรารู้สึกสุข เพราะว่าเราปรุงแต่งว่าพอมีบ้านแล้วเราก็มีรถเนี่ยจะสุข เอ้า สุขก็สุขนะครับ คนส่วนมากมีความสุขตอนมีคนรัก แล้วปรุงแต่งว่าความรักทำให้มีความสุข ผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมมีความสุข แต่พอรักจางก็ทุกข์ขึ้นมาทันที นี่แสดงว่าเราเป็นคนปรุงแต่งความสุขความทุกข์ขึ้นมาเอง นี่ถูกจึงน่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมปรุงแต่งว่าผมมีความสุขนะครับ <laughs> ความสุขแบบนี้เรียกว่า happiness ที่ไม่ได้บอกว่าปรุงแต่งเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีนะครับ เขาแค่บอกว่าควรทำความเข้าใจกับโครงสร้างของความสุขซะก่อน จะได้รู้ตัวว่าเราเนี่ยยืนอยู่ตรงไหน สภาวะจิตใจของเราเกิดจากอะไร เพราะนอกจาก happiness แล้วเนี่ยยังมีความสุขอีกแบบหนึ่งที่ลึกกว่า happiness นั่นก็คือ ท่านตินนัชฮันเนี่ยเคยกล่าวว่าจงเดินราวกับจูบผืนโลกด้วยฝ่าเท้า หมายถึงการเดินที่เชื่อมเรากับโลก รวมความรักต่อสรรพสิ่งเข้าไปด้วยกัน การจูบโลกคือการเชื่อมตัวเองกับโลก หรือหวนคืนสู่อ้อมอกโลก ช่วงขณะที่ฝ่าเท้าสัมผัสโลกอย่างอ่อนโยน คือช่วงที่วิญญาณเรากับจักรวาลเชื่อมเป็นหนึ่ง เปลี่ยนเมตตาและความรักคืนสู่ความสงัดของชีวิต เหมือนกับไปขดซุกอยู่ในท้องแม่ที่แสนอบอุ่น และรับรู้ความรักเมตตาทั้งปวง ท่านติชนัทฮันเนี่ยบอกว่าแค่เดินบนยอดหญ้า สัมผัสรู้เจริญสติตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันตลอดเวลา ก็คือปาฏิหาริย์แล้วครับ เหยียบยอดหญ้าและก็สัมผัสถึงจักรวาลซะเถอะนะครับ เป็นปาฏิหาริย์แห่งความสุขที่เกิดขึ้นง่ายๆ ความสุขแบบนี้เนี่ยอาจารย์แสงอรุณรัตน์กสิกร ผู้มีอิทธิพลทางความคิดต่อคุณวินนะครับ ใช้คำว่าความสงัด บางทีเรียกความสงัดทางวิญญาณหรือความสงบสงัด ภาษาอังกฤษเรียกว่า bliss นะครับ เป็นความสุขเย็น เป็นความสุขที่ยั่งยืนลึกซึ้งกว่า happiness Happiness เนี่ยหมายถึงว่ากินอาหารจานอร่อย กินไอติมถ้วยโปรด นอนกอดคนรัก ได้เงินเดือนขึ้น ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้รถยนต์คันใหม่ ความแตกต่างของความสุข2แบบนี้คือน่าจะคือ Happiness มีข้อแม้ แต่ว่า bliss เนี่ยไม่มีข้อแม้ เรามี Happiness เมื่อเรามีรถมีบ้านมีความรักมีโน่นมีนี่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามี bliss เนี่ย ได้เนี่ย เมื่อเราเข้าสู่ความไม่มีมันคือสภาวะสันติภายในจิต มันคือสภาวะที่รู้สึกดีต่อตัวเรา ต่อโลก ชาวโลก สรรพสิ่ง และจักรวาล ในโลกที่วุ่นวายอย่างที่เป็นอยู่มีอะไรดีไปกว่าความสามารถเข้าสู่ความสงัดทางวิญญาณ และที่ดีที่สุดคือเราไม่ต้องซื้อหามา แค่เปิดประตูต้อนรับมันเข้ามาสู่หัวใจ อันนี้เนี่ยมันอาจจะเชื่อมโยงกับพอดแคสต์ก่อนหน้านี้ที่ผมได้จัดก็คือของคุณฮาวันนะครับ ที่หนังสือชื่อว่าใช้ชีวิตง่ายๆก็สบายใจเหมือนกันนะครับ เขาก็ได้บอกมาเหมือนกันครับว่า บางทีเนี่ยใช้ชีวิตง่ายๆอย่างเช่นการที่ไปซื้ออาหาร แล้วก็ซื้อของมาเยอะเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เปลืองเงิน แต่การที่เราจะซื้อของเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องมีเงินเยอะใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรา ไม่อยากมีเงิน ถ้าเรามีเงินน้อยล่ะ เราจะมีความสุขได้ไหมในโลกทุนนิยมแบบนี้ใช่ไหมครับ คำตอบก็คือมันอาจจะมีได้ก็แค่เราก็ลองเปลี่ยนการกินเป็นการกินอะไรง่ายๆ หรือว่าทำอาหารเองอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเรียกว่า bliss ได้หรือเปล่านะครับ แต่ bliss อาจจะลึกกว่านั้นนะครับ ก็คือ แม้เราไม่มีครับ แค่จูบหญ้า เอาเท้าจูบหญ้านะครับ สัมผัสรู้กับจักรวาลเนี่ยก็มีความสุขแล้วนะครับ มันคือความสุขที่อยู่ลึกภายในจนเราไม่ต้องทำอะไรหามา นี่เขาเรียกว่า bliss นะครับ ไม่รู้ผมออกเสียงถูกไหมนะครับ BLISS นะครับ โอเคครับ หัวข้อต่อมาที่ผมชอบก็คือ 50-50 เขาบอกว่าชีวิตคือ 50-50 มีทุกข์กับสุข มีสบายกับไม่สบาย มีขึ้นสูงกับต่ำลง มีสำเร็จกับล้มเหลว มีรวยกับจน ปนปนกัน คนฉลาดคือคนที่สามารถอยู่กับ 50 ส่วนที่ไม่ดี หรือเปลี่ยนเป็น 50 ที่ดี มนุษย์เรานั้นไม่แตกต่างกันมาก แต่ละคนมีเป้าหมายชีวิตคล้ายกัน ดังนั้นการใช้ชีวิตที่งดงามและสุขสงบก็มีหลักคล้ายๆกัน ต่อไปนี้คือแนวคิด 50 ข้อ มีทั้งของคุณวินเองและก็ของใครไม่รู้ปนกันมา สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้หรือไม่ คุณผู้ฟังลองฟังนะครับ 1. ไม่มีสิ่งใดในโลกยั่งยืนถาวรตลอดกาล ทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดี ดังนั้นเมื่อประสบเรื่องไม่ดีทุกข์ร้อนก็รอให้มันคลาย เมื่อประสบเรื่องดีก็อย่าหลงระเริง อย่าคิดว่ามันถาวร 2. เมื่อกินของอร่อย แบ่งปันให้คนอื่น เมื่อมีความสุขส่งต่อแบ่งปันให้คนอื่น 3. อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทุกคนไม่เหมือนกัน ความอิจฉาเป็นยาพิษร้าย ทำลายความสุขได้เร็วที่สุด 4. ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไป ถ้ายังหายใจก็ยังมีความหวัง 5. บทเรียนชีวิตมาจากทุกอย่าง จากทุกคน สนใจสาระที่เขาพูดมากกว่าตัวตนของเขา คนเลวคนชั่วก็อาจพูดเรื่องดีมีประโยชน์ได้ 6 กล้าฝันและกล้าล้มเหลว 7 พยายามให้ตะกอนใจนอนก้นแก้ว ตามมันให้ทันเมื่อมันฟุ้ง เฝ้าดูมันเกิดตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ธรรมะมากๆนะครับ 8 อ่อนโยนกับคนอื่น เพราะเรามีค่าพอที่จะทำและพูดสิ่งดีๆ 9 ของฟรีที่ดีที่สุดในโลกคือรอยยิ้ม 10 คุ้มกว่าที่จะเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เพราะมันทำให้โอกาสของเรื่องนั้นๆไม่เท่ากับ 0% 11 อย่าตัดสินใครในเมื่อเราก็ไม่อยากให้ใครตัดสิน 12 อย่าดูถูกใคร ไม้ล้ม อย่าข้าม 3 อย่าฆ่าเวลาเวลาของเราบนโลกนี้ในจักรวาลนี้มีแค่นี้เอง หมดแล้วหมดเลย อย่าฆ่าเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะครับ 14 สร้างความทรงจำที่ดีของเราต่อคนอื่น และลืมความทรงจำที่ไม่ดีของคนอื่นต่อเรา อย่าเก็บไว้ มันเหมือนเก็บขยะไว้ในหัวใจ เน่าเหม็นเปล่าๆนะครับ 15 จะทำอะไรก็ทำ แต่อย่าเหยียบเท้าใคร อย่าเหยียบเท้าใครในที่นี้หมายถึง อย่าสร้างปัญหากับใคร หรือว่าอาจจะหมายถึง อย่าทำให้ใครเจ็บปวด 16 เตรียมพร้อมรับทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีทุกขณะในชีวิต 17 ตื่นรู้และปล่อยวาง รู้ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นและไม่ยึดมั่นเป็นอารมณ์ 18 ท้องฟ้าไม่ปิดทุกวัน ฝนไม่ตกตลอดเวลา กลางคืนยาวแค่1ครึ่งวันของวันนะครับ ความเกลียดชังทำร้ายเรามากกว่าคนอื่น 20 พยายามให้อภัยคนทำให้โล่งมากขึ้น 21 มองดวงดาวบนท้องฟ้า อย่ามองแต่ก้อนขี้หมาบนดิน 22 อย่าแบกของหนักใจ 23 ใส่แว่นดำมองโลกย่อมเห็นทุกอย่างมืด 24 ไม่ต้องเดินตามคนอื่นทุกอย่าง แต่ก็ไม่ต้องสวนทางกับคนอื่นทุกเรื่อง 25 มีสติปัญญาไม่พอต้องมีจริยธรรมด้วย 26 พยายามมองความเคราะห์ร้ายเป็นโอกาส 27 เติมสมองให้เต็มแน่นด้วยความรู้และปัญญาแต่ปล่อยใจให้ว่าง 28 อคติทำให้ตาบอด 29 ชนปัญญาด้วยปัญญาครับ 30 ความสุขในชีวิตไม่ใช่การมีทุกอย่าง แต่คืออยู่ได้อย่างสงบโดยไม่มีทุกอย่าง 31 อย่าสร้างความแตกต่างเพียงเพื่อต้องการให้แตกต่างจากคนอื่น 32 ไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องแก้ 33 มุดหัวลงรูไม่ทำให้ปัญหาหายไป เขาอาจจะหมายถึงอย่าหนีปัญหานะครับ 34 อย่ามัวแต่ขึ้นที่สูงจนลืมดูทิวทัศน์ข้างทาง อันนี้ผมอาจจะตีความได้ว่า อย่ามัวแต่มุ่งไปสิ่งที่ส่วนตัวเองตั้งเป้าหมายไว้อย่างเดียวนะครับ อย่างเช่นทำงานทำการจนไม่สนใจแฟน ไม่สนใจครอบครัว ไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลย เพราะว่ามุ่งอยู่กับสิ่งนี้นะครับ เราอาจจะต้องสนใจสิ่งรอบข้างบ้างนะครับ เพื่อให้ชีวิตเราเนี่ยมัน balance นะครับ 35 เจอเรื่องร้ายยิ้มไม่ออกก็ฝืนยิ้มนิดนะครับ 36 อย่าให้ชีวิตแปดเปื้อนความรู้สึกด้านลบนานเกินไป เดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัย 37 อย่ามองความลำบากเป็นปัญหา มองมันเป็นเครื่องมือที่จัดการกับปัญหา 38 ให้อภัยตัวเองไม่เป็นจะให้อภัยใครได้ครับ 39 อย่าพยายามเป็นเจ้าของคนที่เรารัก 40 ความโลภเป็นยาพิษที่อันตรายที่สุด 41 ยอมรับว่าตนเองมีปัญหาหรือตนเองคือปัญหา แก้ปัญหาไปแล้วครึ่งหนึ่ง 42 อะไรที่พูดไปแล้วไม่ทำให้โลกดีขึ้น ก็อย่าพูดนะครับ 43 เราเลือกพิการทางกายไม่ได้ แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่เป็นคนพิการทางใจได้ 44 เรามีอำนาจต่อรองกับชะตากรรมได้มากกว่าที่คิด 45 พอใจง่ายทุกข์น้อย 46 ทำงานเล็กด้วยหัวใจเต็มร้อยดีกว่าทำงานใหญ่โดยไม่มีใจนะครับ 47 หัดยอมคนอื่นบ้างไม่ต้องชนะทุกเรื่อง 48 Life for the moment ใช้ชีวิตในแต่ละชั่วขณะอย่าวิตกถึงวันพรุ่งนี้ 49 วันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายในชีวิต ดังนั้นอย่าพูดไม่ดีกับคนอื่น 50 ความสุขเล็กๆก็คือความสุขครับ บทความนี้เป็นบทความที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ คุณผู้ฟังลองฟังแล้วเอาไปตีความดูครับ ผมว่าแค่นี้แค่50 ข้อเนี่ยมันก็ บอกอะไรเรารอบด้านชีวิตแล้วนะครับ อย่างเช่นเนี่ยความเกลียดชังทำร้ายเรามากกว่าคนอื่นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับบทความต่อไปที่ผมชอบนะครับก็คือ ชีวิตที่คุ้มค่านะครับ ลองจินตนาการว่าคุณอยู่ในช่วงไม่กี่นาทีสุดท้ายของชีวิต คุณกำลังจะตายหายใจแผ่วลงแผ่วลงเมื่อหมดลมชีวิตคุณก็ดับสิ้น ลองจินตนาการต่อไปว่าคุณยังสามารถเห็นโลกหลังคุณตาย คุณเห็นตัวคุณจบบทบาทชีวิตในโลกนี้เพียงเท่านี้แต่โลกยังคงหมุนต่อไป ไม่กี่ปีต่อมา คนส่วนใหญ่ก็ลืมคุณไปแล้ว20 ปีผ่านไปอาจไม่มีใครสักคนบนโลกที่เคยรับรู้การดำรงอยู่ของคุณมาก่อน100 ปีต่อมาคุณหายไปจากโลกตลอดกาล ราวกับว่าคุณไม่เคยมีตัวตนอยู่ในโลกนี้มันทำให้คิดและถามว่า อะไรคือความหมายของชีวิตครับ ทำงานมาทั้งชีวิตเพื่ออะไรจริงๆชีวิตมีแค่นี้เองหรือนะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถาม วินเขาบอกนะครับว่าเขาเนี่ยผ่านอายุเลข60มาอย่างเงียบๆทันใดนั้นเขาก็พบว่าตนเองเนี่ยยืนระหว่างชีวิตที่เหลือกับความตายที่อาจอยู่ไม่ห่างไกล หลายคนในสถานะนี้เกิดอาการหลงทางยืนอยู่ระหว่าง ความหงอยความเหงากับความหมายของชีวิตคนจำนวนมากเป็นอย่างนี้ก้มหน้าก้มตาหายใจทำงานทีละวันผ่านไป 35-40 ปี เรือชีวิตก็ปลดระวางเพราะสภาพเก่าพร้อมจมได้ทุกเมื่อ รู้สึกตัวอีกทีก็เป็นไม้ใกล้ฝั่งเสียแล้ว บางคนเพิ่งเริ่มเงยหน้ามองโลกจริงๆเป็นครั้งแรกในวัยเกษียณ ถ้าไม่รู้จักเตรียมใจแต่แรกรู้สึกหลงทางงงว่าจะไปทางไหนดี อาจจะรู้สึกตกใจก็ได้ ทางพุทธสอนให้ตามทันชีวิต รู้ทันความเปลี่ยนแปลงและยอมรับความเปลี่ยนแปลง ก็ไม่เกิดทุกข์นะครับ ถ้าตามโลกไม่ทัน ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ตรวจสอบตัวเอง เมื่อเดินทางถึงหลักไมล์ท้ายๆของชีวิต อาจจะปรับตัวไม่ทัน <coughs> เราไม่รู้ว่าเมื่อใดเราจะยุติบทบาทบนโลกนี้ครับ มันอาจเป็นชั่วโมงหน้า อาจเป็นพรุ่งนี้ มะรืนนี้ ดังนั้นหากจะคิดเรื่องนี้ก็ทำตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนเกษียณหรือคนหนุ่มสาวก็ควรตอบคำถามว่าเราใช้ชีวิตทั้งหมดที่ผ่านมาคุ้มค่าไหม บางทีการใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าไม่มีกติกาตายตัว มันขึ้นอยู่กับความพอใจ พอใจก็คุ้มค่า แต่ถ้ามิเพียงตนเองพอใจยังสามารถทำให้คนอื่นพอใจด้วย ก็ยิ่งคุ้มค่าไปอีก คุ้มค่าหมายถึงใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ มีความหมายและมีความสุข คนจีนมีประเพณีงานศพอย่างหนึ่งคือ หากผู้ตายอายุถึง100ปี ผู้ไปร่วมงานศพสามารถสวมชุดสีสันสดใส เช่น สีแดง เป็นความเชื่อว่าผู้ที่มีอายุยาวเกิน100ปีเนี่ยเป็นคนมีบุญ หมดทุกข์หมดโศกแล้ว เมื่อเสียชีวิตลูกหลานจึงไม่ต้องแต่งชุดขาวดำไว้ทุกข์ เพราะมันไม่ใช่งานแห่งความทุกข์ มันคืองานมงคล การใช้ชีวิตยาวขนาดนี้บนโลกถือว่าเป็นที่คุ้มค่าแล้ว นี่คือมุมมองของปริมาณเวลาที่อยู่บนโลกไม่ใช่คุณภาพอยู่ยาวคือมีบุญ เราอาจมีชีวิตที่เปี่ยมสีสันถ้าเราใช้ชีวิตอย่างพึงพอใจแม้ชีวิตจะไม่ยาว อันนี้ผู้เขียนพยายามจะบอกว่าถึงจะอยู่ยาวเกิน100ปีนะครับ แต่ว่าอยู่แค่ยาวเท่านั้นก็มีบุญแล้วหรือนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณวินตั้งคำถาม เขาก็เลยยกตัวอย่างผู้ที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรมานะครับ อย่างเช่น คุณเอมิลี่บรอนทีผู้เขียนวรรณกรรมคลาสสิกเรื่อง Wuthering Heights ตายเมื่ออายุเพียง 30 ซิลเวีย เพลธนักเขียนกวีมากความสามารถได้รับรางวัลพูลิเซอร์ ตายในวัยเพียง 30 บ๊อบมาเล่ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ ตายเมื่ออายุ 36 จิมมี่เฮนดริก สุดยอดนักกีตาร์ของโลกนะครับ ตายเมื่ออายุ 27 แล้วก็อีกมากมายที่คุณวินยกมานะครับ แม้แต่โมซาร์ท อัจฉริยะนักประพันธ์เพลงก็ตายเมื่ออายุ 35 คนเหล่านี้ใช้ชีวิตสั้นดังดาวตก แต่สว่างโพล่งดังดวงอาทิตย์ ว้า สวยงามมาก คุ้มค่าหรือไม่ หลายคนอาจเห็นด้วยกับคำของนักแต่งเพลงนิวยังว่า เผาสิ้นฉับพลันดีกว่าค่อยๆเลือนจากไป โกเล้งเขียนว่าใช้ชีวิตแบบจุดเทียนสองปลาย อายุสั้นไม่ใช่ปัญหา ความสว่างของชีวิตต่างหากที่สำคัญกว่า เราอาจไม่ต้องการมีชีวิตเกิน 100 ปี แต่หากใช้ชีวิตดีพอเมื่อเราจากโลกนี้ไป ก็สมควรเป็นเรื่องเฉลิมฉลอง อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้เขียนอยากจะนำเสนอนะครับ ผมตีความสั้นๆแบบนี้ครับว่า ใช้ชีวิตทุกวินาทีให้มีค่า เมื่อเราจากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควรเนี่ย เราจะได้รู้สึกคุ้มค่าแล้ว เมื่อเราตายเราก็ไม่รู้สึกเนาะ แต่ก่อนเราตายนะครับ ก็ยังดีครับว่าเราจะได้รู้ว่าเราใช้ชีวิตมาคุ้มค่ามากพอแล้วนะครับ โอเค อีกบทความหนึ่งครับต่อไปสมดุลของเร็วช้านะครับ หลายคนมีภาพฝังหัวว่าผู้หญิงเนี่ยใช้เวลานานมากในการอาบน้ำแต่งตัว อาจจะจริงในบางคนแต่ความจริงคือผู้ชายจำนวนไม่น้อยก็ใช้เวลานานมากเช่นกันและผู้หญิงจำนวนมากก็อาบน้ำเร็ว คนบางคนเนี่ยอาบน้ำครั้งละชั่วโมงแต่งตัวอีกชั่วโมงเลือกเสื้อผ้าแล้วก็เลือกอีกกว่าจะออกจากบ้านก็ปาเข้าไป2ชั่วโมง ความเร็วช้าในการทำกิจกรรมและดำเนินชีวิตย่อมเป็นเสรีภาพของแต่ละคนแต่มนุษย์มิได้อยู่ลำพังในโลก หากความช้าของตนกระทบกับชาวบ้านก็ยุ่งหน่อย เพื่อนของคุณวินคนหนึ่งนะครับนัดแล้วไม่สายเสมอ จนแฟนของเขาแก้ปัญหาโดยบอกเวลานัดก่อนกำหนด นี่ย่อมเป็นการเลือกใช้จังหวะเวลาของแต่ละคน บางคนทำได้เร็วตามกายภาพของตน บางคนเดินเร็วบางคนไม่สามารถเดินเร็ว บางคนช้าเพราะเป็นธรรมชาติของเขาหรือเธอ บางคนช้าเพราะต้องการละเลียดความสุขของกิจกรรมนั้นๆอยากใช้เวลากับบางเรื่องนานหน่อย เช่นถ้ามีความสุขกับการอาบน้ำก็อาบได้นานๆถ้าชอบกินไอศกรีมหรือดูหนังก็อยากใช้เวลานานๆ แต่ถ้าเป็นการออกกำลังกายแล้วก็อยากให้จบเร็วๆนะครับ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์เหลือเกินนะครับที่ต้องบังคับให้ทำออกกำลังกายแทบตายเพิ่งผ่านไป2นาที <laughs> อันนี้โดนใจมากๆครับ มีคนถามผมเสมอว่าต้องใช้เวลาสร้างนักเขียนคนหนึ่งนานเท่าไหร่ปีเดียวพอไหม คำตอบของผมก็คือ 20-30 ปีอันนี้ผู้เขียนได้บอกนะครับ ได้ยินเช่นนี้หลายคนไม่เชื่อส่วนคนที่เชื่อหลายคนก็ล้มเลิกความคิดจะเป็นนักเขียน <coughs> เขาบอกว่านักเขียนมี2แบบนักเขียนธรรมดากับนักเขียนดีนะครับนักเขียนธรรมดาก็คือแค่จับปากกาเขียนตัวหนังสือก็เป็นนักเขียนได้แล้วส่วนนักเขียนดีนั้นต้องมีคุณสมบัติคิดลุ่มลึกจินตนาการกว้างไกลแต่งเรื่องวางลำดับเรื่องสามารถใช้ภาษาในระดับดีไม่มีส่วนขาดเกินเป็นศิลปินที่สร้างสรรค์งานแต่ละชิ้นอย่างประณีตจะทำอย่างนี้ได้ต้องใช้เวลาหลายสิบปีไม่มีทางเขียนเรื่องดีได้หากไม่ฝึกฝนยาวนานนะครับ ชีวิตเนี่ย คือการรักษาสมดุลของความชอบกับความไม่ชอบ คือการรักษาจังหวะความเร็วช้าผ่อนหนักผ่อนเบาในปรัชญาการใช้ชีวิตแบบทางสายกลางก็คือใช้เวลาแต่พอดีไม่เร่งไม่ช้า เพราะเวลาคือดัชนีวัดระยะทางของช่วงชีวิตไม่ใช่ชีวิตในตัวมันเอง บางทีสุภาษิตไทยว่าช้าเป็นการนานเป็นคุณกับน้ำขึ้นให้รีบตักอาจไม่ได้ขัดแย้งกันแต่เป็นคนละโหมด ที่ใช้ต่างเวลากัน บางเรื่องควรเร็วหน่อยบางเรื่องควรช้าหน่อยรักษาสมดุลของเร็วช้าได้ชีวิตก็งดงามขึ้นครับโอ้อันนี้ดีมากนะครับ ชีวิตเราเนี่ยบางทีก็ อยากจะช้าบางทีก็อยากจะเร็วนะครับเราแค่ต้องสมดุล balance มันครับ ชอบทำอะไรและชอบไม่ชอบทำอะไรก็ ใช้ชีวิตตามนั้นนะครับ แต่ก็ต้องรักษาสมดุลของความชอบกับไม่ชอบด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ โอเค อันต่อไปครับ เรื่องบางเรื่องไม่ต้องพูดนะครับ เคยไหมครับที่คุณมอบของขวัญให้ญาติพี่น้องหรือญาติสนิทมิตรสหาย เมื่อได้รับแล้วเขาหรือเธอบอกว่าซื้อมาทำไมของแพงอย่างนี้ ก็รู้ว่าเขาหรือเธอเกรงใจหรือเป็นห่วงว่าเราใช้เงินมากเกินไปในเรื่องที่ไม่จำเป็น แต่ว่าไอ้ประโยคเนี่ยครับ อาจทำให้ผู้ให้ของขวัญเนี่ยสะดุดกึก สำหรับผู้รับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นไร้ประโยชน์ที่จะตอกย้ำซ้ำเติม เรื่องการซื้อของแพงโดยไม่จำเป็นหรือตนเองไม่ชอบของแพง ให้หาโอกาสอื่นคุยกันอีกรอบ ปีหน้าเขาจะได้ไม่ซื้อของแพงมาให้อีก แต่ในช่วงขณะที่ได้รับของขวัญก็ให้กล่าวคำว่าขอบคุณครับ แค่นั้นพอนะครับ เรื่องบางเรื่องเนี่ยพูดไปแล้วไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ต้องพูดนะครับ <laughs> แม้จะหวังดีเพียงใดนะครับ เรื่องบางเรื่องไม่ต้องพูด ไม่ว่าจะคันปากแค่ไหนนะครับ เวลาพบหน้ากันเนี่ยบางคนทักเพื่อนว่าไม่ได้เจอกันนานทำไมอ้วนจัง ในยุคนี้มีโอกาสถึงสูงถึง 99% ครับ ว่าคนฟังเนี่ยไม่ชอบวลีที่ว่าทำไมอ้วนจัง มันอาจจะเป็นปมด้อยของคนฟัง เขาหรือเธออาจมีปัญหาเรื่องสุขภาพสืบเนื่องจากความอ้วน หรือว่ากำลังพยายามลดน้ำหนักแต่ว่าไม่สำเร็จ แล้วเมื่อใครย้ำเตือนเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เป็นทุกข์นะครับ ดังนั้นเวลาพบหน้าเพื่อนที่เห็นชัดว่าอ้วนเกินไปก็แค่ทักว่า ไม่ได้เจอกันนานเลย สบายดีหรือแค่นี้ก็พอนะครับ ส่วนวิธีการลดความอ้วนหรือสุขภาพก็ให้หาโอกาสและวิธีที่เหมาะสม บอกเขาหรือเธอ เรื่องบางเรื่องเนี่ยพูดไปแล้ว ไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องพูด เวลาเจอเพื่อนที่แต่งงานมาแล้ว3ปี บางคนทักถามว่าทำไมยังไม่มีลูก หรือว่าเมื่อไหร่จะมีลูก บางคนไปไกลถึงขนาดว่าทำเป็นหรือเปล่าด้วย ทักถามด้วยความปรารถนาดี แต่ว่ามันอาจจะทำร้ายจิตใจคนฟัง โดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาหรือเธออาจอยากมีลูกมาก แต่ว่ามีไม่ได้พยายามแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จด้วยข้อจำกัดทางสรีระ ก็เหมือนเดิมครับ แค่ทักว่าสบายดีหรือก็พอแล้ว เรื่องบางเรื่องพูดแล้วไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ต้องพูดนะครับ <coughs> คุณผู้เขียนจบประโยคด้วยว่าชีวิตนั้นสั้น อย่าเสียเวลาไปกับเรื่องที่ทำไปแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นมา อย่าใช้ชีวิตแบบไม่รู้จักจบเรื่องนะ เวลาคุยกันอย่าเสียเวลาต่อความยาวสาวความยืด จบก็จบ เรื่องบางเรื่องเป็นส่วนเกินก็ไม่ต้องลากต่อ เรื่องบางเรื่องพูดไปแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ต้องพูดด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ กับคนเราสมัยนี้ ก็คือผมว่าก็แค่คุมปากไว้นะครับ เราอาจจะถ้าสำหรับใครที่เป็นคนปากพร่อยเนี่ย บางทีเราอาจจะเป็นคนปากไวไปหน่อยนะครับ หรือบางทีเราอาจจะคิดในหัวปุ๊บแล้วเราทักออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็อาจจะคุมตรงนั้นหน่อย แล้วก็นึกถึงจิตใจคนที่ฟังนะครับ ว่าถ้าสมมุติเป็นเราเนี่ย เราจะรู้สึกดีไหมนะครับ ที่ถ้าสมมุติเราถามออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดก่อนพูดแค่นั้นเองนะครับ อีกอันนึงเป็นจะเรียกว่าบทกวีดีไหมนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ ภูมิศาสตร์แห่งชีวิต ภูเขาสูงที่สุดคือความฝัน หุบเหวลึกที่สุดคือความโศกเศร้า มหาสมุทรลึกที่สุดคือใจคน น้ำตกแรงที่สุดคือความโกรธ ป่าทึบที่สุดคือการหมกมุ่นในอารมณ์ลบ ทะเลทรายกว้างที่สุดคือความเดียวดาย แม่น้ำเชี่ยวที่สุดคือความฟุ้งซ่าน ถ้ำมืดที่สุดคือความมืดบอดทางปัญญา อุโมงค์ยาวที่สุดคือการไม่ทำอะไร สะพานยาวที่สุดคือมิตรภาพ <laughs> แผ่นดินกว้างที่สุดคือรอยยิ้ม ธารที่ใสที่สุดคือน้ำใจ หน้าผาชันที่สุดคือความพยายาม สายรุ้งสมบูรณ์ที่สุดคือการลงมือทำ ทางคดเคี้ยวที่สุดคือทางสู่ความสำเร็จนะครับ นี่สวยงามมาก อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเล่าก็ เขาบอกว่าชีวิตสั้นอยากทำอะไรก็ทำ คุณวินเรวดินเนี่ยเขากล่าวข้างต้นว่า นานปีมาแล้วนะครับเขาทดลองทำงานเขียนชิ้นหนึ่งนอกเส้นทางที่ถนัดมีคนหวังดี บอกว่าคุณทำอย่างเดิมอ่ะ อ๋อคุณวินเขาทดลองเขียนงานชิ้นหนึ่งนอกเส้นทางที่ถนัด มีคนหวังดีบอกว่าคุณทำอย่างเดิมอ่ะที่คุณถนัดดีกว่านี่ไม่ใช่พื้นที่ของคุณ เขาบอกว่ารู้นะครับว่าเป็นคำแนะนำที่หวังดีแล้วก็เข้าใจว่าเขาไม่ต้องการให้คุณวินเสียหน้าทำงานที่ออกมาไม่ดี แต่ที่แปลกก็คือในรอบ10กว่าปีที่เขียนหนังสือ เขาได้ยินคำแนะนำแบบนี้หลายครั้ง คุณเขียนเรื่องแบบนี้ไม่ดีนี่ไม่ใช่แนวคุณเลิกเถอะบลาบลานะครับ Stick to what you are good at นะครับ นี่ย่อมไม่ใช่เรื่องผิดหรือถูกมันเป็นเพียงกรอบคิดอย่างหนึ่งคนทำข้าวหมูแดงที่อร่อยมากไม่น่าจะไปลองทำข้าวมันไก่ คนทำข้าวมันไก่ที่อร่อยมากไม่น่าออกนอกพื้นที่ไปทำข้าวหน้าเป็ด ดังนี้เป็นต้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือคนเราควรเป็นมืออาชีพด้านใดด้านหนึ่ง ตรรกะนี้ก็มีเหตุผลเท่าที่เห็นคนจับปลาหลายมือมักไม่เก่งสักอย่าง แต่บางครั้งคนเราก็อยากทำอะไรที่ต่างออกไปบ้าง และบางครั้งการออกนอกคอมฟอร์ทโซนก็เป็นสิ่งที่ควรลองทำโดยเฉพาะคนที่ทำงานในวงการสร้างสรรค์เช่นผู้กำกับหนังบู๊มาลองทำหนังรักเจมส์คาเมรอนผู้กำกับหนังไซไฟมาลองทำหนังตลกก็เจมส์คาเมรอนอีกนะครับ โชคดีที่ผมไม่คิดจะเป็นมือโปรในด้านใดด้านหนึ่งผมเขียนหนังสือเพราะความสนุกไม่งั้นก็คงยังทำงาน พาณิชย์ศิลป์สายอื่นซึ่งทำเงินได้มากกว่าหลายเท่าต่อไปนะครับ เมื่อเขียนหนังสือเพราะความสนุก ก็ไม่สนใจว่าคนอ่านอยากอ่านอะไร เขียนสิ่งที่อยากเขียนก่อนถ้าบังเอิญคนอ่านชอบด้วยก็โชคดีไป บางครั้งผมก็ทำงานที่รู้ทั้งรู้ว่าไม่ทำเงินแน่นอน แต่ทำเพราะอยากทำเช่น ชุดไฮกุ สี่ฤดูทั้งชีวิตชุดประสบการณ์การเขียนหนังสือเขียนไปให้สุดขวัญเขียนไปให้สุดฝัน <laughs> ชุดต่อต้านความงมงายหลับถึงชาติหน้าอันนี้เป็นหนังสือของคุณวินนะครับ งานออกมาดีหรือไม่ดีก็ว่ากันไปชีวิตสั้นอยากทำอะไรก็ทำอย่ารอจนใกล้ตายแล้วบอกว่าเสียดายจังที่ตอนนั้นไม่ลองทำ คุณวินก็แค่จะบอกว่า ถ้าสมมุติคุณไม่สนใจเรื่องการตลาดนะครับ คุณอยากจะทำอะไรก็ทำเลยครับ ถ้ามันทำให้คุณมีความสุขตอนเวลาทำแค่นั้นเองครับ อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมหยิบมาฝากก็คือเขาบอกว่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความสุขนะครับ ชาวโลกแสวงหาความสุขและพยายามหาสูตรของความสุข แต่ความสุขไม่น่าจะมีสูตรสำเร็จเพราะว่าความสุขเป็นเรื่องอัตวิสัย ในเรื่องและสภาวะเดียวกันแท้ๆคนหนึ่งอาจเป็นทุกข์แต่อีกคนหนึ่งก็อาจจะมีความสุข อย่างไรก็ตามจากประสบการณ์ของคนจำนวนมากเราพอรวบรวมข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความสุขได้ดังต่อไปนี้ เราอาจมีความสุขได้จากสิ่งของและเหตุการณ์ที่ไม่ชอบหรือไม่น่าจะเป็นสุขเจ็บป่วยก็สุขได้ทำงานหนักก็สุขได้ สุขหรือทุกข์อยู่ที่มุมมองและทัศนคติเรื่องเดียวกันคนหนึ่งทุกข์อีกคนหนึ่งไม่ทุกข์ สุขเล็กๆบ่อยๆอาจดีกว่าสุขใหญ่ๆครั้งเดียวครับ <coughs> คนเราไม่ต้องสุขเรื่องเดียวกันมีวิธีเดียวกันสถานที่เดียวกัน ความสุขเกิดขึ้นณปัจจุบันขณะเสมอแม้คิดเรื่องอดีตหรืออนาคตที่ทำให้เรารู้สึกสุข ความสุขเนี่ยก็เกิดขึ้นณปัจจุบัน ความสุขไม่จีรังเช่นเดียวกันความทุกข์ก็ไม่ดำรงอยู่ตลอดกาลครับ การทำให้คนอื่นมีความสุขเนี่ยจะทำให้เรามีความสุขด้วย คนที่มีความสุขสามารถมีความสุขแทบทุกชั่วขณะของชีวิตไม่ว่าโลกจะสดสว่างหรือหม่นหมอง รับความจริงแล้วปรับตัวก็อาจสุขได้ อย่าคาดหวังความสุขแบบใหญ่ๆ สุขใจมักทำให้สุขกาย จิตดีกายก็พลอยดีไปด้วยนะครับ รู้จักให้อภัยคนอื่นทำให้เบาตัวและเป็นสุขง่ายขึ้น รู้จักให้อภัยตัวเองทำให้เป็นอิสระ การดิ้นรนแสวงหาความสุขอาจเป็นการสร้างทุกข์ไม่ดิ้นรนแสวงหาความสุขก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ บางทีความสุขง่ายๆก็คือแค่ยิ้มให้ตัวเองครับ การแบ่งปันความสุขให้คนอื่นไม่ทำให้ความสุขของเราลดลงตรงกันข้ามมันกลับทำให้มันเพิ่มขึ้น อะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยชีวิตจะโปร่งเบาขึ้น การเปรียบตัวเองกับคนอื่น เป็นบ่อเกิดของความทุกข์ รู้จักยอมคนอื่นบ้างยอมให้คนอื่นชนะบ้าง ทิ้งความอาฆาตแค้นลงจะโล่งขึ้นมาก เตรียมพร้อมรับเรื่องไม่ดีเสมอช่วยลดโอกาสของความทุกข์ เจริญสติตามทันทุก เจริญสติตามทันความทุกข์ตั้งแต่วินาทีที่มันเกิดจนวินาทีที่มันสลายไป แต่ทางที่ดีคือไม่ปรุงแต่งมันเป็นทุกข์ตั้งแต่แรกสังเกตวี่แววการปรากฏตัวของมันแต่เนิ่นๆจะทำให้จิตใจมั่นคง หัดพอใจอะไรง่ายๆหน่อยทำให้ชีวิตมีความสุขง่ายความสุขเล็กๆก็คือความสุข อันนี้อาจจะซ้ำกับที่เคยบอกไปนะครับ ก็ จบแล้วครับที่ผมอยากจะนำมาเสนอนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบสำนวนการเขียนของคุณวินนะครับสามารถไปหาซื้อได้นะครับหนังสือชื่อ เหตุผลที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้านะครับ เป็นหนังสือที่ไม่หนามากนะครับประมาณ230กว่าหน้านะครับ ผมว่ามันเป็นหนังสือที่ทำ เขาไม่ได้จริงๆตอนผมอ่านนะครับผมไม่ได้คอยตามทุกเรื่องนะครับแต่ว่ามันส่วนใหญ่มันจะเป็นการตั้งคำถามกับชีวิตเรามากกว่าว่า ไอ้ที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันใช่ไหมนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจก็ซื้อได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วครั้งหน้าผมก็อาจจะเอาหนังสือเกี่ยวกับความสุขมาเล่าอีกนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ